นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิภาพรบวรแวนวิเศษอติเรกเตโชชัยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลตนแปลงดีเลิศแล้ว หาควันแก้วยกย่อมามีทางข่าวพญาเสนาและอามาตย์ ทางนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพร่ำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อม สาธุการบริวารหลายเหลือลัง มาหุมนั่งอยู่สันร้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่พาดผากไปไกล มาหุมใจสมซื่นย่อโยกเยินมงคลให้เป็นผลแผ่สาง ทูละอ้างความดีรวมกันมากะทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลันดีอันวิเศษ ปาโลภเหตุแห่งพิธีเสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศสิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตาต่ออายุบูชาโชคหมดทุกโศกเวียนภัย สิ่งจันไรให้ไกลห่างอันตรายทุกอย่างจงดับหาย สุขสำบายแสบซอยบุญแลนหอยอยู่สุขีทนนิมิตตาโลคี นี่หายเสียง พอเข็นเกี่ยงห่างนี้ไกลมีแต่ความสุขสดใสเพิดแผ่วเสริมชะตา ราศีแล้วอยู่สวัสดีในวาระนิธิสุภเลิกคุณบานเบิกหุงเฮืองงาม ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามไก่ลวงเข้าเขตพวงราศี ครบขวบปีสุริเยตป่าโลเพศเปลี่ยนพ่อสอครบเดือนพ่อทวนที สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ย่างเข้ามาได้ไปอาราธนา พระครูปทุมสังฆการหรือหลวงพ่อสุพรรณบุญบานแบง จิตกะแกงสุพี่ได้มากระทำพิธีเสริมบุญญาบารมีสีสมโพธิหวังให้เกิดปาปาโมดส่องแสงสีท่านพระใบนิกาบุญสัวได้กระทำบุญญาพิธีสีบานแบงเป็นผู้แต่งผู้เติม เป็นผู้เสริมผู้สั่ง บ่แหลมล่างลอยลา เป็นผู้เสริมผู้สั่งบ่แหลมล่างลอยลาในบวรพระพุทธศาสนาเฮืองเหือหอดบุญขอดเกี่ยวทรงสมภารท่านพระครู ปทุมสังฆการสารก่อเกื้อได้เมตตาเอื้อเฟื้อแก่พระหูชน ให้เป็นผลสืบต่อเป็นยอดก่อความดีบารมี สีแสงโชติได้มาโพดกูหน้าเพื่อให้เป็นมาค่าแจงซองใส่อ่องตองทั้งเที่ยว ฐานเป็นเกี่ยวกลมกอดเพื่อให้สุขีสวัสดีอยู่ตลอดสัวนิรันดร์การในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อก็ผู้เถิน อีกวาระโอกาสมงคลเดียวกันนี้คุณความดีบ่เคยหลีกดีบุญแลนมาสู้ที่ท่านหลวงปู่คำบูแห่งวัดกุดชมพูผู้รัตตัญญูมีมาอยู่พรรษา ถนทาลงศีลาที่คุณบุญขามากอดยังอยากคอยกาทำเพียรใจสถิตเสถียรถึงขนาดองอาจด้วยปัญญาได้เมตตากรุณา มาภายโพดอีกสัง ภายโพดวังประโยชน์โสดที่ผลได้จุดเทียนชัยมงคลให้เป็นผลสิทธิโชคอีกสังฆาปาโมกแห่งอำเภอวารินใจทวินอธิษฐานแผ่เมตตาจิตคือหลวงพ่อพระครูอุดมธรรมกิจได้เมตตาเผยแผ่ให้เกิดมีแก่สาธุชนให้เป็นผลมาหิทาศักดาเดชหรือทั่วเขตปัตภี อีกหลวงพ่อลี ผู้เป็นเจ้าอาวาสผู้เป็นป่าแห่งวิทยาการบุญสมภารเต็มเปี่ยมผู้มีวาดของเคียงงามสมได้แผ่เมตตาวิทยาคมสีสมโพธิงามปาโมดส่องใสดีได้ห่วมประกอบพิธีแผ่เมตตาบาร เสริมชะตาราศีเพิ่มบุญญาบารมีสุขเกษมเป็นปีบูชาโชคให้เป็นโตกใบงามให้เป็นสามใบแกนให้เป็นแว่นสดใสสุขใจไล่เปิดแผ่วขอพระคุณ รัตนาไตแก้วทั้งสามจงนำตามปกเก้าเกตขอมงคลบอกรวิเศษจงนำผ้ามีพลาห่อห่มกุศลตุ่มแผ่ไพศาล มีแต่ความสุขเกษมสำราญอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันทุกยามจากกีราติการยาวนานเติบต่อไปก็ปูเถิน มาบัดนี้บุญญาพิธีเสริมชะตาราศีบารมี ยอดแก้วได้ดำเนินมาครบแล้วเป็นมงคลให้เป็นผลสืบต่อเป็นยอดต่อบารมีจึงได้จัดแต่งผ่านใบสีบรรจงดีศีสะพาดตั้งเหนืออาจแทนบูชาจึงได้คนไขว่หาสภาอาหารมีหลายหลากหาได้มา ประมวลมา แต่ง ใส่ผ้า ป่าไว้ถึงเสือตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้ามาบัดนี้ก็เจียงไปอาลาธนา เอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาดมานั่งสาดเอิญคุณควร ว่ามา พลา ญา สา เชิญเอาขวัญอ่อนหลาหาลากาน้อยอ่อนอ่อนเชิญอยู่ เชิญเอาขวัญทอนเท้า ให้ไว้ฟ้า อย่า อยู่นานอย่าอยู่นานเด้อเด้อปล่อยจะขึ้นเอาขวัญอ่อนน้อยลาอ่อนตีนแดงเชิญเอาขวัญนั่งแข้งให้รวนมายาสาเชิญข้างขวัญขันหาขวัญตาคิ้วกอง กอง ขวัญเจ้าพัดกะละแม่นภาคบ้านนานแล้ว ให้เต้า มา ใเต้ามา เด้อเด้อ ท่านแม่นควรเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสามสีน้ำจีเจ้านี่แล้วควันเอ้ยท่านแม่นควรเจ้าบ่มามือนี้แดดเดือนสี่สีน้ำขาเจ้านี่แล้วควันเอ้ยท่านแม่นควรเจ้าบ่มามือนี้เหิงปานใดดีนอจึงสิฮอดเดือนห้า เมษายนต้นปี ใหม่ ฝนตกหำป่าใหม่ ควันลาง ให้เต้ามา ให้เต้ามา เด้อเด้อเตมีค่าให้ท่านนำมาค่าทองดาวมีทั้งกล้วยงาวและมันแซงแกงสนูและหมูไก่ได้แล้วใส่ข้างมาฝูงวงศาและญาติโยมพี่น้องฟังเสียงเขาลันคอง ดังมาเจ้ายงยง ยงแล้วพัดอยู่ ยงยงคองเจ้าหัวพอคนตีมา มาขายงยงคองเจ้าหัวสา คนตี เป่า สมเด็จมหาราชเจ้าสิทธิของ บอกเป่า เด้อเด้อ ว่ามาเยอะควันเอ๋ยให้สามสิบควันก็ให้มามวนเฮาเก่าสิบควันก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เหนือในคิงทั้งควันแข่งก็ให้มาสมแข่งอยู่ลีลาลีลาลีลาทั้งควันตาก็ให้มาสมตาอยู่ลีลาลีลาลีลันควันเที่ยวกลางคืนอยู่นำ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 มาเหนือเหนือ ว่ามาอยู่ ควันเอ๋ยควันผู้เป็นกาบนั่นให้เจ้ามาดูแว่นไว้ควันผู้เป็นวาดแต่เป็นไอให้เจ้ามานิมวนเฮามีทั้งควันผู้เท่าเท่านั้นนาให้คอยซักไม่ก่อนเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 ว่าเนอเนอควันเอ๋ยให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแกนมาอยู่แผ่นคาลงเพียงมาอยู่เตียงเก่าหาน ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เพิ่นนักเจ้าสิงคำยามเจ้าสิงแก้วไม่คอนสันก็บ่ได้จับตี เจ้าดอกนาขวัญ เอ้ยไม่คอนฮี ก็บ่ได้จับปาดบ่ได้ประมาทเจ้า จากเถื่อจากเมื่อและจากยามเด้อเด้อบาดว่าหอนเดือนหู ฝนนี้ตกลงมาอยู่จี้จนสิหำก่อนนกไม่แกงแสงสาขาหากไม่ใบหญ้าแม่นปงเขียวฝูงหมูปูปลาเต้นลงสมวังแม่น้ำไม่ปลากระบุกฟาดบอนสิวอาวเจ้าหมูขาวลมพัดสีเจ้าเจ้า ฟ้าผัดทำห้วยเม็ดฝูงคาท่าข้องขันสนันดงคงดาวตกแต่ข้าวไก่เนื้อขานาสัตว์ม้วนมา หวนเจ้าพาดภาคบานนานแล้ว ให้เต้ามา ให้เต้า มา เด้อเด้อ ว่าแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้ว มุงคู ปุ่นคุณดีความงามลูอาจ ผูกขวัญลาดแขนหลานว่ามาเยอะ ขั้นแม่นผูกเบื้องซ้ายคอยขวัญคณะข้ายกข้ายิกานี่มาก็มาเยอะขันแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญคณะพี่น้องที่มาเสริมสตาราศีนี่อยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก็ กลัวเธอ เด้อเด้อว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อนาขอให้ คณะพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย นี่อย่าถอยสาเสียสีขอให้มีอายุยืนยาว อย่าในสันมันในทานมันปานงามเขากวางมันในท่านมันปานข้างหมูตอกเพื่อนมันในท่านมันปานเพื่อนสร้างห้องมันในท่านมันปานปวงสร้างล้อมันในท่านมันปานก้อนหินแดงแข็งให้ท่านแข็งปานแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเท่าเสมียนใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้านิยาได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้านิยาได้คนยาได้มนเหมือนตองยาได้หมองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเขาเสียสีให้คณะพี่น้องทั้งหลายที่มาในมือนี้มีตั้งแต่อายุวันนาง สุขังพลังขอให้ตั้งเที่ยงมาน ดอมทหาร จงจาลอนสถา ไทย จงเจริญ สาธุสักกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุตินานาสันตุปัทวาสพเพทุกขา อุปสมิตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังไปลาหูปสมนังธรรมเตเชนะสุตินานาสันตุปัทวาสพเพพยาอุปสมิตุเตสกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะสุตินานาสันตุปัทวาสพเพโรคาวุปสมิตุเตทุกขปตาจเนทุขา ขยับปตาจเนพยาโสกัปปตาจเนโสกาหุนตุสัพเพปิปายโนเอตาวาตายามิสัมปตังปุญญสัมปตังโสเตเทวานุโมทันสัพพสัมปติสิทธิยาทานังกตันตุสัทธายสีรังละคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเสระคังพันธามิสัพพโส
เออน้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์ใส่ เร็ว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  เอาหมอน้ำมนต์มาเนี่ยใส่ขันเห็น ขันน้ำมนต์น่ะเห็นบ่ได้ เออตักน้ำใส่ตักน้ำในโอ่งใส่
อุอะมุมามุนมามหามุนมังนาชาลิติพุทธสังมิอุอะมุมามุนมามหามุนมังนาชาลิติพุทธสังมิเอวังโหตุเอวังโห
ใส่แก้ว ใส่น้ำ เอาอันนี้เด้อ